สวัสดีครับทุกท่านก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโปงหุ้นนะครับ รายการเปิดโปงหุ้นก็จะมี ทุก คืน วันก่อนเทรดสัปดาห์ใหม่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคืนวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดวันจันทร์อยู่เฉยๆก็จะเป็นคืนวันจันทร์นะครับและหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันก็จะเป็นรายการติดตามเปิดโปงหุ้น นะครับซึ่งจะมาติดตามว่า รายการเปิดโปงหุ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยได้นำเราไปสู่การเทรดสัปดาห์ใหม่ที่ถูกทิศทางหรือเปล่า นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็จะมาดูกันว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การเคลื่อนไหวของตลาด เป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปที่ share screen นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นกราฟของเซตนะครับ กราฟของเซต นะ จะเห็นว่านะครับจะเห็นว่า นะครับจะเห็นว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กราฟเซตเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ นะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ จุดนี้เป็นจุดที่ เราต้องตั้งข้อสังเกตนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่ากรอบก่อนหน้าครับ นะกรอบก่อนหน้าครับ ที่เคย วิเคราะห์กันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ นะเห็นไหมครับ เวลาอยู่ในกรอบ9วัน ตามมาด้วย6วันตามมาด้วย3วัน นะครับแล้วลงมาเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งการลงมาแบบนี้เนี่ยเป็นการลงที่ถูกต้องตามหลักวิชาเลยนะครับก็คือ เวลาในกรอบที่ลงมาจะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับจะสั้นลงไปเรื่อยๆ นะครับ พอมาถึงกรอบล่าสุดนะครับพอมาถึงกรอบล่าสุดเกิดอะไรขึ้นครับ เวลาที่เคลื่อนตัวในกรอบ ยาวกว่ากรอบก่อนหน้าครับ ยาวกว่ากรอบก่อนหน้าครับกรอบก่อนหน้า3วันนะครับกรอบนี้6วันเต็มแล้วนะครับ6วันเต็มๆแล้วนะครับ มัน suggest อะไรเรานะครับมันแนะนำอะไรเรานะครับมันแนะนำให้เราได้คิดว่า ตั้งคำถามว่า กรอบนี้จะเป็นกรอบ การหยุดตกหรือไม่ นะครับ กรอบการหยุดตกหรือไม่นะครับ นะกรอบการหยุดตกหรือไม่ นะกรอบการหยุดตกหรือไม่ นะครับดูภาพใหญ่นะครับ นะน่าสงสัยมากนะครับน่าสงสัยมากนะ ว่ากรอบนี้จะเป็นกรอบที่หยุดตกหรือ ไม่ นะครับ นะ เดี๋ยวจะมีแนวทางให้ดู นะครับเดี๋ยวจะมีแนวทางให้ดู นะกรอบนี้เป็นกรอบที่มีแนวรับ1190ครับ นะ1190ครับ และ1220ครับนะเป็นแนวรับ แนวต้านของกรอบนี้นะครับ นะ ไปดูที่เซ็ต50ครับ เซ็ต50ก็เช่นเดียวกันครับเหมือนเซตเลยนะครับ6วันที่ผ่านมาอยู่ในกรอบนะครับระหว่าง770ถึง750นะครับเป็นกรอบล่างสุด นะครับเป็นกรอบล่างสุด นะ เมื่อกี้ทิ้งคำถามไว้ว่า กรอบนี้จะเป็นกรอบการหยุดตกหรือไม่ นะครับ เราจะดูจากอะไรครับ เราจะดูจาก future นะครับเราจะดูจาก future นะครับถ้าเราพบว่า นะครับเราพบว่า soft ของ future นะครับในกรอบนี้ซึ่งพอเรา บอกเรา เอา VA มาดูกันเนี่ยถ้าพบว่าด้านซ้าย นะครับถ้าพบว่าด้านซ้าย นะ บริเวณกรอบล่างนะครับ ใหญ่โต soft ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับก็แนะนำไปในแนวทางที่เราว่ากรอบนี้น่าจะเป็นกรอบการหยุดตกและรายใหญ่เริ่มสะสม position อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับกรอบการหยุดตกหมายความว่าในกรอบนี้รายใหญ่ทำ short covering นะครับหรือทำการซื้อหุ้นคืนที่ยืม short sell มานะครับเลิกยืม short sell มาแล้วปิดทำกำไรที่กรอบล่างสุด นะหรือไม่ นะครับแล้วหลังจากปิด position คืนหุ้นที่ยืมทำ short sell มามีการสะสม position ใหม่ นะครับซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่าสะสม position long หรือ short sell ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราบอกได้แต่เพียงว่ากรอบนี้เป็นกรอบสิ้นสุดการทำกำไรขาลงในรอบนี้เท่านั้นหรือไม่ นะครับอันนี้เป็นจุดที่จะแนะนำเรานะครับไปดู soft ของ future กันเลยนะครับ soft ของ future เราจะดูให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับก็คือ 90 วันย้อนหลัง นะครับ90 วันย้อนหลัง นะครับถ้าเราพบว่านะครับถ้าเราพบว่า นะถ้าเราพบว่า นะครับถ้าเราพบว่าซ้ายสุดใหญ่ นะครับพอๆกับขวาสุด นะก็แสดงว่า เริ่มมีการปิด position นะครับทีนี้เนี่ยนี่คือ soft ภาพใหญ่เลยนะครับ soft ภาพใหญ่เลย นะ soft ภาพใหญ่เลย นะครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นว่ามีการสะสม position short sell นะครับที่บริเวณ 820 นะครับที่บริเวณ 820 ถึง 840 นะครับแล้ว ไล่ลงฮะ นะครับไล่ลง นะ มาที่ย่ำอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับก็คือ 749 ถึง 763 เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ ขนาดตรงนี้ นะครับกับขนาดตรงนี้นะขนาดตรงนี้เริ่มใหญ่ นะครับขนาดตรงนี้เริ่มใหญ่ หมายความว่า อาจมีข้อสงสัยว่าเริ่มมีการปิด position นะครับเริ่มมีการปิด position นะในการทำ short covering เพื่อคืนหุ้น หรือไม่ นะครับ จะดูยังไงนะครับจะดูยังไง นะครับนั่นเป็นคำถามถัดไปนะครับ ฟังให้ดี นะครับฟังให้ดี นะครับ วิธีการดูนะ เราจะดูกรอบนี้ครับ เราจะดูกรอบนี้นะ นี่ครับเราจะดูกรอบนี้ครับ นี่คือกรอบล่างสุดนะครับนี่คือกรอบล่างสุด นะครับนี่คือกรอบล่างสุดครับซอฟล่าสุด749นะครับ749ถึง763นะครับ อันนี้ได้บอกไปในห้อง ไลฟ์สดนะครับ live talk ใน วันศุกร์แล้วนะครับว่า soft ล่าสุด นะครับ soft ล่างสุดนี่คือ749ถึง763นะครับถ้าเราตีเส้นก็จะได้ตรงนี้ครับ ที่เห็นชัดๆนะนี่ครับ749ถึง763นะครับ749ถึง763วิธีการดูนะครับวิธีการดู นะว่ากรอบนี้เป็นกรอบล่างสุดทำ short covering แล้วเข้าสู่ระยะสะสมใหม่หรือไม่ นะครับก็คือในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้า จะมีการซื้อขายฟิวเจอร์กันอยู่ในกรอบ749ถึง763ยืดเยื้อไปเรื่อยๆครับ นะยืดเยื้อไปเรื่อยๆฮะ นะครับ นะตลอดทั้งสัปดาห์เลยฮะ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ นะครับทะลุ749อีกครั้งหนึ่ง นะครับทะลุ749แนวรับอีกครั้งหนึ่งของซอฟนี้นะครับ เกิดเรื่องใหญ่เลยฮะ เกิดเรื่องใหญ่คืออะไรครับเกิดเรื่องใหญ่ก็คือ ลงต่อครับ นะครับลงต่อครับ นะให้จำแค่นี้พอ นะครับให้จำแค่นี้พอ นะนั่นเป็น scenario แรก scenario ที่2นะครับมีการซื้อทะลุ 763 นะครับเป็นการซื้อทะลุ 763 นะซื้อทะลุ 763 จะเกิดอะไรขึ้นนะครับซื้อทะลุ 763 จะเกิด Markdown Fail นะครับเข้าสู่กรอบสะสมทันทีครับ เข้าสู่กรอบสะสมทันทีเลยนะและต้องยืนเหนือ 763 ด้วย นะครับยืนเหนือ 763 ให้ได้แล้วเข้าสู่กรอบสะสมทันที นะแต่ถ้าเกิดซื้อขาย 749 ถึง 763 นะครับจะเป็นการยืดเยื้อเรื้อรัง นะครับไปเรื่อยๆนะและถ้าใช้เวลานานพอก็จะเป็นการ short covering หยุดตกเช่นเดียวกันนะครับแต่นี้ต้องอาศัยเวลาในการดูนะครับก็คือหมายความว่าตลอดสัปดาห์หน้าจะต้องซื้อขายกันใน 749 ถึง 763 ตลอดทั้งสัปดาห์เลย นะครับแต่ถ้าสัปดาห์หน้าทะลุเลยนะครับทะลุขึ้นไปยืนเหนือ 763 เลยตลาดหยุดตกทันที นะครับตลาดหยุดตกทันทีเข้าสู่ระยะสะสมใหม่ทันทีครับ นะระยะเข้าสู่ระยะสะสมใหม่ทันทีฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยืนเหนือ 763 นะครับ ถ้าย้อนกลับมาเล่นในกรอบอีกก็ยังบอกไม่ได้อีกนะครับแต่ถ้าทะลุ 749 ลงมาคือตกต่อครับ เพราะฉะนั้นมี3 scenario นะครับ ทะลุ 749 ลงต่อ ซื้อขาย 749 กับระหว่าง 749 ถึง 763 คือ short covering ไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าสู่ระยะสะสมหรือไม่นะครับ scenario ที่ 3 คือเหนือ 763 ทันทีเลยก็คือหยุดตกทันทีเข้าสู่ระยะสะสมเลย นะครับ ฟังตรงนี้ใครไม่เข้าใจให้ถามเลยนะครับจะได้เข้าสู่ list หุ้นได้ นะครับถามเลยครับ คำถามมาเลยครับ ถ้าไม่มีใครถามแสดงว่าชัดเจนแล้วนะครับ พี่กุลชัดเจนไหมครับ
ค่ะ
คุยกันมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับวันนี้ชัดไหมครับ
ใช่ ค่ะเคลียร์มากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทะลุ 749 ลงมาตลาดลงต่อครับ ซื้อขายระหว่าง 749 ถึง 763 ตลาด short covering ไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้จะเข้าสู่กรอบสะสมหรือเปล่า การสะสมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเหนือ 763 สัปดาห์หน้า หยุดตกทันทีเข้าสู่สะสมทันทีครับแล้วพรุ่งนี้รายการติดตามเปิดโปงหุ้นเรามาคุยกันฮะ นะครับ โอเค ทิ้งไว้แค่นี้นะครับสำหรับ scenario ที่จะเกิดขึ้น นะทีนี้เรามาดู list หุ้นครับ list หุ้นเนี่ยพอจะแนะนำเราได้นะครับ list หุ้นเนี่ย เท่าที่ดูนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้หุ้นขึ้นกับหุ้นลงเนี่ยมีจำนวนเท่ากันฮะ นะครับมีจำนวนเท่ากันส่วนที่เหลือก็เป็น sideway นะครับอันนี้มัน suggest อะไรนะครับมัน suggest ว่าสงสัยตลาดจะเข้าสู่การ short covering แล้วเข้าสู่ระยะสะสมเร็วๆนี้ครับ นะ เพราะหุ้นเซ็ต50ที่ขึ้นกับลงมันมีจำนวนใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นกรอบสะสมไปแล้วเรียบร้อย นะครับเอา list หุ้นขาขึ้นก่อนนะครับ เอา list หุ้นขาขึ้นก่อนนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ ตัวแรกครับ โดดเด่นมากนะครับ ปูนใหญ่ครับ ปูนใหญ่เป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับ แข็งแรงมาก นะครับปูนใหญ่ขาขึ้นแข็งแรงมากหลังจากทำ short covering ตรงนี้แล้วนะครับขึ้นเลยครับ ปูนใหญ่ขึ้นเลยครับ นะ มีคนเข้ามาเก็บแล้วนะครับปูนใหญ่ นะครับ3ตัวต่อไปคือกลุ่ม JMart JMT และ Singer ครับ JMT ก่อนครับกราฟสวยงามครับเป็นขาขึ้น นะ JMart ครับ เป็นขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้น และ Singer ครับ ชัดเจนมากครับ Singer ขาขึ้นครับ นะ ตัวต่อไปครับปตท. GC ครับ นะ และ IVL ครับ นะเป็นขาขึ้นนะครับ ตัวต่อไปครับ บางกอกแอร์เวย์ครับเป็นขาขึ้นสวยงามเลยนะครับสงสัยผลประกอบการจะดี นะเป็นขาขึ้นนะครับ น่าเก็บนะครับตัวนี้ นะ เดลต้าครับนี่ตัวนี้มันจะช่วยตลาดนะครับตัวนี้มันจะช่วยตลาดให้เข้าสู่ระยะสะสมนะครับ เดลต้านะครับเป็นขาขึ้นนะครับเดลต้าเป็นขาขึ้นนะครับ นะ GPSC ครับเป็นขาขึ้นครับ โรงไฟฟ้านะ บีกริมครับ นะ ตามดูนะครับ นะนี่เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ10ตัวนะ3ตัวต่อไปเป็นหุ้น ของตลาดฮ่องกงนะครับ บาบ้า80บาบ้า80นี่สวยงามมากนะครับ จะ all time high แล้วนะครับนะบาบ้า80นะ แทนเซ็น80นะครับ นี่ all time high เหมือนกันนะครับและเสี่ยวมี่80นะครับ เป็น3ตัวที่โดดเด่นนะครับเล่นต่อไปครับนะถ้าใครอยากปลอดภัยก็ไปเล่นหุ้นฮ่องกงนะครับบาบ้าแทนเซ็นเสี่ยวมี่นะ ใครไม่อยากเสี่ยงตลาดหุ้นไทยนะครับไร้อนาคตนะครับ ไม่อยากพูดนะ ต่อไปเป็น list หุ้นลงนะครับ พลังงานขาลงครับปตท.ครับ โอ้โห นะทะลุแนวรับ200วันแล้วครับเป็นขาลง แบบเต็มๆเลยนะครับเปิดแก็บลงด้วยนะครับปตท.สผ.ครับ นะสงสัยรอบนี้ต่ำกว่า100ครับผม นะต่ำกว่า100ครับ น้ำมันกำลังเข้าสู่ยุคขาลงอย่างเต็มๆเลยนะครับ บำรุงราษฎร์ครับ โอ้โหอะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับบำรุงราษฎร์เนี่ยครับ นะเทกันสนั่นเลยนะครับ CBG ครับ นะครับโอ้โหนิวโลครับนิวโลนะ CBG นะครับ AOT ครับไม่ฟื้นครับ นะลงไปเรื่อยๆเลยครับนะ AOT ครับ โอ้โหหุ้นสัมปทาน นะ EA ครับ ลงจะไม่มีอะไรจะลงแล้วมั้งเนี่ยก็ยังลงไปเรื่อยๆนะครับ EA นะ Advance นะครับขาลงนะครับ Advance และ True ครับ นะโอ้ขาลงเต็มๆเลยนะครับ True นะลงได้อีกเยอะเลยนะครับ True นะโอ้โหข้างใต้ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ นะถ้าลงมาอีกนี่คือแบบข้างล่างนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับไม่เหลือแนวรับอะไรเลยนะ K-Bank ครับ K-Bank ทำไมเป็นขาลงอะครับ เพราะ ลดดอกเบี้ยครับกนง.ลดดอกเบี้ยครับแบงก์เสร็จเลยครับ นะ SCB ครับ ลงครับค่อยๆลงนะครับ จบครับ คำถามมาได้ครับ
หมอคะพี่เข้าใจกราฟนะคะแต่พี่ขอรบกวนถามกลยุทธ์นิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยดีครับ ถามอีกรอบครับ
อ๋อ ค่ะ เอ่มพี่เข้าใจกราฟที่หมอกรุณาอธิบายเมื่อกี้นะคะแต่ว่า อยากจะขอถามถึง strategy อะค่ะของการเล่น
ครับ
TFEX ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ strategy นะครับ พรุ่งนี้ นะครับ763ลอง นะครับ763ทะลุ763ให้ลองฮะ เพราะเหตุผลที่ลองเพราะอะไรเหตุผลที่ลองเพราะว่า ถ้ายืนเหนือ763ตลาดหยุดตก นะครับแล้ว763จะเป็นแนวรับของกรอบสะสมครับ เป็นแนวรับของกรอบสะสมครับ ก็คือเป็น Markdown Fail นะ763เหนือ763ให้ลอง นะครับ ถ้า ทะลุกลับลงมา stop loss 3 จุดเสีย3จุดเท่านั้น นะครับ ก็คือสมมุติเราลอง764นะครับ761ให้ stop loss ครับ นะ ถ้า สำเร็จ763 764จะเป็นจุดลองที่ต้นทุนถูกที่สุด นะครับนั่นเป็น scenario แรกนะครับ scenario ที่2นะครับ แดงเปิดมาแดงเลย นะครับเปิดมาแดงเลยทะลุ7หมายถึงว่าชน763แล้วลงฮะ ก็หมายความว่าเขาจะลงไป749ครับ นะถ้าพรุ่งนี้เปิดมาแดงสมมุติแดง3จุดเลยตอนเปิดตลาดมาให้ short หรือ put นะครับ เพราะจะลงไป 749 แน่ ๆ เป็นการ sideway อยู่ในกรอบนะครับ นั่นเป็น scenario ที่ 2 นะครับนะ scenario ที่ 3 สืบเนื่องจาก scenario ที่ 2 ครับ เมื่อลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เรา put หรือ short มาเรื่อยๆแล้วเนี่ยครับ 749 ให้ปิด short นะครับ ให้ปิด short แล้วนิ่งเอาไว้นะครับ นิ่งเอาไว้ ถ้าเด้งให้ long ถ้าเด้งให้ long ถ้าทะลุให้ follow short เพราะจะลงต่อครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง scenario แรก อยู่ที่ว่า short หรือ long scenario ที่ 3 สืบเนื่องจาก scenario ที่ 2 คือไปปิดที่ 749 นะครับ แล้วรอดูว่าจะลงต่อหรือจะเด้งไปนะครับ ถ้าเด้งก็ 749 long 763 short เล่นกลยุทธ์นี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์ครับ ฟังนี้เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ค่ะขอบคุณค่ะหมอ
ครับผม
คือที่เมื่อกี้นี้พี่งงนิดนึงเพราะว่าคือเรายังไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าเขาจะอยู่ใน short covering นานเท่าไหร่ก็เลยทำให้เราต้องระวังตอนที่มันถึงแนว749กับแนว763เป็นพิเศษ
ใช่ครับ ครับ
จนกว่ามันจะแสดงอาการเราถึงจะ
ต้องครับ
follow ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเค คำถามต่อไปครับ ฮั่งเส็งยังขึ้นต่อนะครับ โอเค ถ้าไม่มีใครมีคำถามอะไรแล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเทรดด้วยความโชคดีนะครับ พบกันใหม่ใน Live Talk พรุ่งนี้นะครับ 8.30 น.นะครับ เข้ามาคุยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ